ตัวนี้คือกล้องเว็บแคมที่ผมใช้ในการไลฟ์จริง ๆ เลยนะครับ ที่คุณภาพมันตึงจนทุกคนแม่งถามผมในไลฟ์อะว่าพี่ใช้กล้องอะไรใช้มือถือตัวไหนถ่าย คือตัวนี้ครับเว็บแคมตัวนี้แหละ ตัวนี้เป็นของ Emeet นะครับ ถ่ายภาพสูงสุดได้ที่ 4K F นี่ 1.8 เลยนะครับ แล้วก็ซูมได้ถึง 4 เท่า ปรับภาพที่ออกเนี่ยไหลลื่นได้ที่ 60 เฟรม เปิดปิดกล้องผ่านการสไลด์ข้างบนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านบนแบบนี้ นี่แล้วเซ็นเซอร์นี่เป็นของ Sony ด้วยนะถ่ายวิดีโอตึงขนาดนี้แน่นอนครับ มันจะต้องร้อนแล้วพอร้อนปุ๊บมันจะกระตุกเขาเลยให้ sink ระบายความร้อนมาใหญ่ขนาดนี้เลย นี่เป็นตัวที่ผมใช้ประจำในไลฟ์นะ ใครที่สงสัยเรื่องคุณภาพอะไรแบบเนี้ยมาดูในไลฟ์ผมได้ นั่นแหละคือการรีวิวที่ดีที่สุดเลย ก็มาดูได้ครับผมใช้ตัวนี้ประจำเพราะว่ามัน auto focus มันเก็บภาพได้ละเอียด มันครบทั้งหมดแล้วในมุมมองผมนะ แต่ค่าตัวมันก็แบบเกือบ3ใบเทาอ่ะมันก็ประมาณหนึ่งคุณภาพเลยได้ระดับนั้นเลย แล้วก็มีที่แขวนหน้าจอแบบนี้ไว้ให้ด้วย วิธีการใช้งานเป็น plug and play นะครับเสียบแล้วมันใช้งานได้เลยครับผมไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ใครอยากตั้งค่าเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมคู่ตัวมาให้ด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ก็คือเสียบปุ๊บ ดึงเข้า TikTok Store แล้วก็ไลฟ์เลย ยังไม่เคยใช้โปรแกรมของมันเลยด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้ตรงนี้ส่งตรงจากช็อป Emeet เลย แล้วถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติม ผมจะแปะคลิปที่ผมเคยรีวิวไว้อะในแคปชั่นนะครับมันจะเขียนชื่อช่องผมไว้ก็คือไอติมนี่แหละ กดปุ๊บมันก็จะวิ่งไปคลิปนั้นได้ไปดูคลิปรีวิวเพิ่มเติมได้ จะมาดูในไลฟ์ก่อนที่จะตัดสินใจก็ได้นะครับ เข้าใจว่าค่าตัวมันก็ประมาณหนึ่งผมก็อยากให้ทุกคนมั่นใจระดับหนึ่งก่อนจะกดเหมือนกันว่าจะได้ของที่มีคุณภาพไป